INS Samrat หรือ INS Samrat เป็นเรือที่มีบทบาทสำคัญมากในกองทัพเรืออินเดีย แม้จะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าเรือบรรทุกเครื่องบินหรือเรือพิฆาตขนาดใหญ่ แต่ INS Samrat ก็มีบทบาทเฉพาะตัวที่ไม่สามารถถูกมองข้ามได้ เพราะเรือลำนี้ไม่ได้เป็นแค่เรือธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์แห่งพลังทางทะเลของอินเดีย ที่ทำให้หลายประเทศต้องหันมามองกองทัพเรืออินเดียด้วยความสนใจมากยิ่งขึ้น INS Samrat ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเรือสนับสนุนการลาดตระเวน การสื่อสารการปฏิบัติการทางเรือและการสำรวจมหาสมุทรเรือลำนี้เป็นส่วนหนึ่งของกองเรือสำรวจทางทะเลของอินเดีย มีภารกิจที่หลากหลายครอบคลุมทั้งการสำรวจแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ การเก็บข้อมูลทางภูมิศาสตร์ใต้ทะเล และแม้กระทั่งการมีบทบาทในภารกิจด้านมนุษยธรรมอีกด้วย เรือลำนี้ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อรองรับภารกิจในพื้นที่ทะเลลึก สามารถเดินเรือได้นานหลายเดือนโดยไม่ต้องกลับฝั่ง มีระบบเรดาร์ทันสมัยอุปกรณ์สื่อสารครบถ้วนห้องปฏิบัติการวิจัยใต้ทะเลที่ทันสมัย และมีความสามารถในการส่งสัญญาณข้อมูลไปยังสถานีภาคพื้นดินได้ในเวลาเกือบจริง สิ่งเหล่านี้ทำให้ INS Samrat เป็นหนึ่งในเรือที่มีบทบาทสำคัญในการวิจัยทางทะเลของอินเดียและภูมิภาค หากเรามองย้อนกลับไปถึงประวัติการพัฒนาเรือลำนี้ INS Samrat เป็นหนึ่งในเรือที่ถูกสร้างขึ้นจากความร่วมมือระหว่างหน่วยงานของอินเดียและองค์กรวิจัยต่างประเทศ ด้วยความตั้งใจที่จะเสริมสร้างศักยภาพทางทะเลและขยายขอบเขตการสำรวจของประเทศ อินเดียซึ่งมีชายฝั่งยาวมากกว่า เจ็ดพันห้าร้อย กิโลเมตร ย่อมต้องมีการเตรียมความพร้อมในการดูแลความมั่นคงในทะเล และนั่นคือจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนา INS Samrat ตลอดหลายปีที่ผ่านมา INS Samrat ได้เข้าร่วมภารกิจระดับนานาชาติมากมาย ทั้งในมหาสมุทรอินเดีย มหาสมุทรแปซิฟิก และแม้กระทั่งในบริเวณขั้วโลกใต้ อินเดียเองให้ความสำคัญกับการวิจัยในเขตอาร์กติกและแอนตาร์กติกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเรือลำนี้ก็มีบทบาทในการสนับสนุนงานวิจัยในพื้นที่สุดขั้วเหล่านี้ ทั้งการวัดอุณหภูมิน้ำทะเลการติดตั้งอุปกรณ์วัดคลื่นการสังเกตการปรากฏการณ์ธรรมชาติ รวมถึงการวิเคราะห์ผลกระทบขององค์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นอกจากนั้น INS Samrat ยังทำหน้าที่สำคัญในด้านการทูตทางทะเล หรือที่เรียกว่า Naval Diplomacy เรือมักถูกส่งออกเดินทางไปยังประเทศพันธมิตรในภูมิภาค เพื่อเข้าร่วมการฝึกซ้อมร่วมการเยือนท่าเรือต่างประเทศและการจัดแสดงศักยภาพของกองทัพเรืออินเดียให้ชาวโลกเห็น ในหลายโอกาส INS Samrat ได้เป็นตัวแทนของประเทศอินเดียในเวทีระหว่างประเทศ นำเสนอภาพลักษณ์ของอินเดียในฐานะประเทศที่มีศักยภาพทางทะเลและมีความร่วมมือในระดับโลก เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ INS Samrat ก็คือความสามารถของลูกเรือและทีมวิจัยที่ประจำอยู่บนเรือ ทุกคนล้วนได้รับการฝึกฝนมาอย่างเข้มข้น ทั้งในด้านการปฏิบัติการทางเทคนิค การดูแลเครื่องมือวิจัยและการรับมือกับสภาพแวดล้อมที่รุนแรงในทะเลลึก ทีมลูกเรือของ INS Samrat ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มีความชำนาญและมีประสบการณ์สูง ซึ่งทำให้ทุกภารกิจที่เรือลำนี้ปฏิบัติสามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรือลำนี้คือการมีบทบาทในภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เช่นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพายุไซโคลนในภูมิภาคเอเชียใต้ การส่งมอบเวชภัณฑ์อาหารและน้ำดื่มให้กับพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติ รวมไปถึงการอพยพผู้ประสบภัยจากพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้โดยทางบก ภารกิจเหล่านี้ทำให้ INS Samrat ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรือวิจัยหรือเรือทหารธรรมดา แต่ยังเป็นเรือที่มีหัวใจของมนุษยธรรมอยู่เต็มลำ การมีอยู่ของเรืออย่าง INS Samrat เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของอินเดียในด้านความมั่นคงทางทะเลอย่างชัดเจน ประเทศที่ต้องการเป็นผู้นำในภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ย่อมไม่อาจละเลยการพัฒนากองทัพเรือ และ INS Samrat ก็เป็นหนึ่งในเสาหลักขององค์การพัฒนานั้น แม้จะไม่มีอาวุธหนักเหมือนเรือรบขนาดใหญ่ แต่ INS Samrat กลับมีอำนาจในด้านข้อมูลและการวางกลยุทธ์ที่ล้ำลึก เรือลำนี้สามารถให้ข้อมูลสำคัญต่อการวางแผนปฏิบัติการของกองทัพเรือ ช่วยคาดการณ์คลื่นพายุทิศทางลมและการเคลื่อนที่ของศัตรูในทะเล ข้อมูลเหล่านี้สามารถเปลี่ยนสมดุลขององค์การสู้รบได้อย่างมีนัยสำคัญ ท้ายที่สุด INS Samrat ไม่ได้เป็นแค่เรือลำหนึ่งของกองทัพเรืออินเดีย แต่เป็นเรือที่เปรียบเสมือนห้องทดลองลอยน้ำ ศูนย์ข้อมูลเคลื่อนที่และศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเวลาเดียวกัน เป็นตัวอย่างที่ดีขององค์การนำเทคโนโลยีมาผสานกับภารกิจเพื่อมนุษยชาติอย่างแท้จริง และนี่แหละครับคือ INS Samrat เรือที่อาจดูธรรมดาแต่เต็มไปด้วยพลังความรู้และความรับผิดชอบต่อโลกใบนี้อย่างมหาศาล ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto vibes หนึ่งของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ